สวัสดี ชาวเฟซบุ๊ก ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะ มาถ่ายทำดู รถนะครับดำดำเกษตร แล้วคันนี้นะครับ ใส่น้ำหนักบรรทุกได้ น้ำหนักรวมสามสิบเอ็ดตันนะครับ แต่ไม่ได้ขายนะครับรถชุดนี้จะเป็นรถใช้งาน ช่วงนี้เราก็ รอ รอวิ่งสินค้า ฝั่งนู้น อันนี้ก็จะเป็นลาย อู ซี ที อู ซี ที ตัวนี้ต้อง เคลือบ เคลือบเงาหน่อยจะสวยนะเริ่มเก่าแล้ว สเปคสามสิบเอ็ดตัน สองร้อยแปดสิบโลอันนี้ อันนี้ก็ได้มาจากจังหวัดสุพรรณนะครับ ส่วนคันที่สองของเรา ตัวลูกในตำนานสามปีมาแล้วนะ อันนี้ก็น่ากลัวใกล้จะหมดแล้วมั้งเนี่ยส่งไปเรื่อยๆไม่รู้เลยยอดน่าจะเกือบหมดแล้ว เป็นสามคานยัดนะครับ คันนี้ คันที่สองของเราตัวนี้ก็ อันนี้คู่แฝดกันนะครับคันนี้ได้มาจาก พรรคพวกกันให้มา ส่งต่อครับก็ไม่ได้ให้มาฟรีๆครับ กว่าจะวิ่งได้ก็สี่ห้าแสนบาทเหมือนกัน โชเฟอร์เราพร้อมมากเลย โชเฟอร์ โชเฟอร์ของเรานี่มันพร้อมจริงๆเลย
พร้อมลุยครับ
อ่าพร้อมเลยถ้าถ้ารถถ้ารถจอดนะนี่นี่นี่พร้อมที่สุด เดี๋ยว
เลยอะไรอ่ะ
อ้าวอ้าวเริ่มแล้วนี่
อ่าลูกน้องเสียบัตรเป็นไงดูนี่ครับเนี่ย
ดูนี่
อยู่กินสบายนอนหลับ
เดี๋ยวกินสบายไม่ได้
ช่วงนี้งานไม่มีต้องพักผ่อนก่อน
เนี่ย งานไม่มีเนี่ยคนขับของเราพร้อมมากแต่ถ้ามีแล้วก็จะลาไปอะไรไปธรรมดาเนี่ยอ้วนไอ้อ้วน ได้เงินดิจิตอลมาสี่หมื่นสบายสบาย ใครก็แซงคิวไปสองรอบ อืม แล้วเราก็มาดู รถต่อนะครับ รถที่อยู่ในร้านแต่ละคันแต่ละคัน อันนี้เป็นรถลูกค้านะครับ เป็นซุปเปอร์ล็อกกี้อันนี้ เออไม่ใช่ซุปเปอร์อันนี้สองสองร้อยสิบ เอฟ นะครับ คันนี้ คันนี้ลูกค้าเอามาทำไว้ แต่ ยังไม่เห็นมาเอาเลยหรือไม่ได้ใช้งาน ไม่จริงนะครับเนี่ย ไม่จริงหนึ่งหมื่นสองพันกิโลเมตร ไม่จริงเลยล็อกในตำนานครับเป็นรถปลดประจำการของ แต่ไม่ได้ขายนะครับ อันนี้ก็มาต่อกระบะใหม่ตีเทิร์น กระบะเก่าแลกกระบะใหม่ เสร็จสมบูรณ์แล้วแต่ว่า ติดภารกิจอะไรก็ไม่รู้นะ การใช้งานน้อยมากครับ ล็อกในตำนานเลยจริงๆเลยคันนี้ คัสซีสวยมาก อันนี้ใกล้จะถึงเดี๋ยว